สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มีไอเทมตัวหอมมาบอก เป็นแบรนด์ของ Orchid Wonder นะครับ เนื้อครีมเป็น Emulsion ซึมเข้าผิวไวมากเลยครับ กลิ่นก็หอมมากเลย ให้ความรู้สึกดอกไม้อ่อนๆเลย และไม่ใช่แค่หอมนะทุกคน แถมยังช่วยเรื่องผิวแห้งได้ด้วย เพราะครีมให้ความชุ่มชื้นถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยครับ ไม่ว่าจะไปมหาลัยหรือห้องแอร์เย็นๆ ที่ทำให้ผิวแห้ง ครีมตัวนี้ช่วยได้จริงๆครับ ลดปัญหาผิวแห้งกร้านและช่วยเพิ่มความกระจ่างใสได้ดีด้วยครับ คนที่ชอบทำกิจกรรมข้างนอกอย่างผมแล้วก็ยิ่งต้องดูแลผิวเป็นพิเศษเลย ไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือว่ายน้ำกลางแจ้ง แต่ละวันนี้โคตรสุดไปเลยครับ แต่ผมก็มีตัวช่วย Orchid Wonder ที่มีสารสกัดจากดอกกล้วยไม้เพื่อทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น และรากของดอกโบตั๋นที่สามารถทำให้ผิวของเราสว่างกระจ่างใสขึ้นได้ดีด้วยครับ แถมขนาดพกพาสะดวกพกพาไปได้ทุกที่เลยครับ นี่เลยครับ เคล็ดลับตัวหอมและสุขภาพผิวดีของผม
Orchid Wonder.